นี่จะเป็นเส้นทางความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ เข้าสู่ช่วงเดือนมิถุนายนไปแล้วนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง เรากับเขาจะได้มีโอกาสเจอกันไหม เขากับคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้ม เส้นทางของความชัดเจนเกิดขึ้นหรือไม่ วันนี้เราจะให้ไพ่คุโรมิมาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ดังนั้นสำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณมีคนคุย มีหวานใจนะคะ หรือมีใครบางคนที่คุณอาจจะกำลังคบหาอยู่ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกแม่หมอรบกวนฝากกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณเป็น energy ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย รับพลังงานดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดค่ะ อยากเช็คดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นดวงความรักของคุณจริงๆ สามารถสอบถามรายละเอียดในการเช็คดวง และจองคิวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของจักรวาลอยากจะบอกอะไร ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เมื่อเข้าสู่เดือนมิถุนายนไปแล้วค่ะ10 ดาบนะคะ ว้าว 8 ไม้เท้า Knight of Wands The Chariot นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะ เหมือนกับได้หลุดพ้นออกจากอะไรบางอย่างที่เป็นความทุกข์นะ แม่หมอรู้สึกว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยเจอการผิดหวังเสียใจในอดีตนะคะ มันกำลังจะจบลงสิ้นสุดลง แล้วคุณจะได้เกิดเป็นคนใหม่นะคะ อะไรบางอย่างที่มันแย่มากๆนะคะ อะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือการผิดหวังการเสียใจ หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณทุกข์ใจกำลังจะสิ้นสุดลงได้รับการคลี่คลายค่ะ ตัวตนของคุณกับเขาอาจจะมีแนวโน้มได้เดินทางท่องเที่ยวไปข้างนอกด้วยกันนะคะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ได้ Energy ของ The Chariot ด้วยแม่หมอรู้สึกว่าความรักของคุณลูกดวง มันเป็นโมเมนต์ที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างกันมาอย่างมากมาย บางท่านอาจจะเคยเจอเรื่องราวของการที่เราอาจจะบอกเลิกกันแตกหักกัน ไม่ได้มองหน้าหรือไม่ได้พูดคุยกัน บางท่านเนี่ยทำงานไกลกันนะคะ จนมันเกิดความรู้สึกคิดมาก เกิดความรู้สึกกังวลใจในอะไรบางอย่างนะ อะไรบางอย่างที่หนักๆ แย่ๆกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ในปัญหาของความรักนะคะ จากนี้ไปเนี่ยแม่หมอมองว่าตัวของเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณมากขึ้น คนรักของคุณอาจจะอยากหางานใหม่ใกล้ๆนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณลูกดวงมากขึ้น หรือตัวของเขาเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเดินทางมาหาคุณสำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มองว่าเขาจะมาหาคุณอะเรากับเขาจะมีแนวโน้มได้เจอกัน หรือเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณในอะไรบางสิ่งด้วยนั่นเองนะคะ มาดูกันนะจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะ King of Cup และ King of Wands นะคะ คนของคุณค่อนข้างงานยุ่งมากเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องเป็นเจ้าคนในคน เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้าที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของงานมากมายเลยนะ อาจจะยุ่งๆเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้ด้วยซ้ำนะคะในบางครั้ง แต่ว่าตัวของเขาก็จะพยายามทำตัวให้มันน่ารักกับคุณนะKing of Cups นะคะ เขาจะแบบเหมือนอ่อนโยนกับคุณลูกดวงมากขึ้น ในเดือนมิถุนายนนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่รับฟัง หรืออาจจะมีบรรยากาศดีๆ ที่เขาทำโรแมนติกอะไรบางอย่าง ใส่คุณทำให้คุณมองเห็นได้ว่าเฮ้ยเขาตั้งใจที่จะพูดคุยกับเรามากขึ้นนะคะ ได้ energy นะคะของ2ถ้วยนะคะได้พลังงานของ3ดาบนะคะ แล้วก็ได้ energy ของ The World นะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณลูกดวงเครียดงอนน้อยใจ นะอะไรต่อกันนะคะ แต่รู้สึกได้ว่าใครที่กำลังงอนกันอยู่หรือโกรธกันอยู่ หรือมีความรู้สึกห่างเหินกันไป เสียอกเสียใจน้อยใจนะคะ คนรักเงียบไม่พูดคุยด้วย หรืออาจจะห่างหายไป คุณกับเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจพูดจากันดีๆค่ะ สิ่งที่จะเตือนในเดือนมิถุนายนนี้อยากให้คุณลูกดวงพูดจาภาษารักกันเยอะๆนะคะ ปรับความเข้าใจสื่อสารกันดีๆค่ะคำพูดอะไรบางอย่างที่เรารู้ตัวว่าเราพูดออกไปแล้ว มันจะส่งผลให้คนรักของเราเครียดคิดมาก เสียใจผิดหวังแนะนำให้พยายามหลีกเลี่ยงจะดีที่สุดนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ และได้ energy ของ The World นะคะอย่างที่บอกไปนะคะ ตัวของคุณกับเขาจะมีแนวโน้มในการที่อาจจะได้เจอกันมากขึ้น หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทุกข์ใจอ่ะมันจะ movement มันจะหายไปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ คุณกับเขากำลังจะได้กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือความสัมพันธ์นี้จะหันหน้ามามีบรรยากาศของความโรแมนติกใดๆเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้นั่นเองค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับความรักของคุณอีกนะคะ มาดูกันนะไพ่อยากจะบอกว่า The Empress นะคะ King of the Pentacles Knight of the Pentacles และ Six of Cups คุณลูกดวงคะใครบางคนจากในอดีตจะติดต่อกลับมาหาคุณ ใครบางคนจากในอดีตนะจะมีแนวโน้มติดต่อกลับมาหาคุณ อาจจะเป็นแฟนเก่า อาจจะเป็นคนคุยเก่า อาจจะเป็นกิ๊กเก่า หรือใครบางคนที่เราเคยอาจจะห่างหายกันไป จะมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจนะคะ และรวมไปถึงค่ะไพ่กำลังจะบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เหมือนคุณจะได้รับโชคลาภก้อนเล็กๆจากคนรักของคุณ เขาจะสปอยให้คุณรับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนสำคัญและก็พิเศษกับเขาอะมากขนาดไหนนะคะ คุณจะได้รับการปรนเปรอดูแลอย่างดีจากคนรักนะคะ บางท่านถ้าคุณต้องการอยากจะตั้งครรภ์สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ เนื่องจากได้ไพ่ The Empress นะคะ พูดถึงการตั้งครรภ์ การเป็นเพศแม่นะ หรือถ้าคุณจะคุยกันเรื่องของการแต่งงานการสมรสการอยากขยับความสัมพันธ์ ให้นำไปสู่การจริงจังมากขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ คนรักจะนำเอาเงิน เอาทอง เอาของมีค่า เอาโชคลาภ เอาข่าวดี ทางด้านการเงินมาให้คุณค่ะ จะได้รับทรัพย์จากคนรักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่งอนกันอยู่จะได้คืนดีค่ะ หรือใครบางคนจากในอดีตจะได้มีการ กลับมาปรับความเข้าใจการให้โอกาสหรือการขออภัยใดๆเกิดขึ้น ถ้าคนในปัจจุบันนี้ของคุณที่คุณคุยอยู่นะ มันมีแนวโน้มที่เราห่างหายกันไปไม่ค่อยคุยกันเลย ไม่ค่อยได้แคร์กันเลยแม่หมอรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะมีแนวโน้มที่เข้มข้นและจริงจังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักค่ะ จุดแย่ๆในช่วงที่ผ่านมามันได้จบลงไปแล้วนะคะคุณลูกดวง จากนี้ไปคุณจะได้ปรับความเข้าใจกับเขา เส้นทางความรักของคุณกำลังจะดีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย รับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวค่ะ คุณกับเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหม หรือเส้นทางความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ดวงชะตาของคุณสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใน 1-3 เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น สอบถามรายละเอียดตามหน้าจอมาได้เลย พรุ่งนี้ยังมีคิวว่างอยู่สำหรับแบบโทร แจ้งกับแอดมินล่วงหน้าได้เลยนะคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอให้ความรักของทุกท่านชัดเจนและดีขึ้นในเดือนมิถุนายนค่ะ